ประมาณนี้เราจะลองไปหาซื้อเข็มขัดมาใส่จะสปาเกตตี้ที่เรากินนี้นะคะทุกคนเราจะทำแบบอ่ะไม่ใส่เนื้อสับนะ เราจะใส่แต่ผักกับเส้นสปาเกตตีเส้นสปาเกตตีนี่ก็มีคาร์โบไฮเดรตเยอะอยู่แล้วนะแล้วเส้นสปาเกตตีมันก็มีส่วนผสมของไขนะ่แต่ก่อนกินซุลุยซุล่ายมากเลยแต่เดี๋ยวนี้กินต้องระวังนะคะกินควบคุมอาหารอะ่ะเออ ที่เห็นนู่นนะคะก็คือเราทำสองเวลานะอืม thank you so much a m e g a thank you for sticker everyone I talk about the uh, a m s t e r f i y Dunkin noodle for two meal for two time, eat two time, you know.

Are you okay, babe? I'm okay. I'm doing my skill. Mm -hmm. I did it. I made this study myself. All right, all right. What? Right. Mm -hmm. We're the dogs. You good baby. หมดแล้วนะคะทุกคนฝืนกินให้หมด Thank you everyone Thank you for coming โอเค Thank you. Now I'm done. <laughs> Now finished. Finished. Thank you everyone. Thank you for supporting me.